กราบสวัสดีท่านด้วยนะครับผมจะ21นะครับผม วันนี้เราจะมา เทรดเกมมิ่ง ใช่เทรดเกมมิ่ง เพราะผมค่อนข้างขี้เกียจโอเค เหี้ยอะไรขยะ เพราะเรานี่นะค่อนข้าง ขี้เกียจเล่นอะไรเยอะนะจริงๆก็เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้เลย ก็เลยไม่อยากเล่นแล้ว แล้ววันนี้เราก็จะมาเทรดกันด้วยเจมประมาณ200เจมแล้วก็ ไม่ตัวโอเค ผมได้ RLC มาจากการซื้อโซตัวหนึ่งแล้วก็เอาไปเรียก RLC มา แล้วก็ UTC ก็ ผมใช้ไข่เลขจิมเป็น200เสร็จแล้วก็ไปซื้อมา เราจะมาดูกัน <laughs> เรามาดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เออใส่อะไรวะ โอ้โหทำไมของมันแพงวะ เซนต้า รู้เลยครับ เปลี่ยนเซิร์ฟดิรออะไร ของอย่างแพงเลย อ่ะลืมไป แล้วตีเล็กก็สีเด็กปิดเพลงเลย ยอดเยี่ยม ผมต้องการตัวแดงที่มันแบบ เอาตัว Exclusive ก็ได้อะขอให้มันดีๆแล้วก็สมกับราคาก็พอ ไอเพลงมันก็น่าเบื่อเลย โอ้250เพลงจัง แหม่ โอเคโลแดงกันบ้าง <laughs> บ้ามัน โอ้โห คือมันเพลงเกินไปแล้ว แน่นอน เปลี่ยนเซิร์ฟครับ เดี๋ยว slash lobby แบบ แล้วมันไม่มีเสียงอะไรเลยเนี่ยฮะเสียงการพิมพ์ก็ไม่มี setting ดีผมไม่ได้เปลี่ยนเลยเอฟเฟกต์กล่องนะ คนอ่านนี่ดิ Oh my god เทรด jetpack made and UTC เซนเหรอเว็บ UTC เรา มี30 diamond กับเซนต้าโอเค Heading Engineer for good offer Scientist 300โลโอ้ยเพลงเมตรเมตรเมตรเราไม่ได้อยากได้เมตรไว้ แพงเหมือนเดิม มันต้องแพงด้วยอะ มันพิมพ์อะไรวะ โอเค ไม่มีเสียงพิมพ์ด้วย ยอดเยี่ยมเลย เกมดีต้องมีปุ่มปิดเพลง อ่ะให้ดูความเกลือนิดด้วย เกลือแบบมากๆเลย และเขาพิมพ์มาแหละ หวังว่าจะมีเซิร์ฟที่ดีกว่าเดิมอะนะ โอเค ช่วงนี้เทรดเกมมิ่งอยู่แล้ว ผมไม่ได้อยากได้พวกนี้ 90น่าสนใจว่ะ90น่าสนใจเดี๋ยวไปดูกันนี่น่าสนใจไหม เอาโซไปแลกก็ได้ โอ้ จะซื้ออะไรก็ออกไป โอ้ my god ดูดิ ก็จริงมันคุณออกไปตั้งแต่แรกอะนะ จริงๆผมซื้อ UTC มาแค่200เพชรค่อนข้างถูกมากมากๆเลย เซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีอะไรแถมของแพงมากๆเลย ซอ100เหรอ ต่ำกว่า100ผมซื้ออะ เจ๋งอะไรมันไม่ข้างล่าง สาแลเราบีเคไม่ได้ พิมพ์ไม่ได้แล้วอ๋อ โอเค เทรดเกมมิ่งมันเทรดอะไรเลย เติบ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 อ่ะ ชึบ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 อะไรโอเคช่วงนี้ช่วงเทรดแล้ว อะไร ไม่เอาคิวปิดแล้วมีคิวปิดแล้วเป้าหมายของเราคือเก็บตัว piercing ให้ได้ทุกตัว ซึ่งวันตอนนี้มันมีน่าจะ4ตัวนะ ก็คือแดงที่อยู่ในอีเวนต์นะ แล้วก็คิวปิดกับเรเบอร์ชอนเรามีแล้ว แล้วก็ God ใหม่นะ ซึ่งอันนั้นเราก็น่าจะไม่ได้จบอะไรอ่ะ โอ้ ไม่เอา ทุกคนดูความนี่ดิ UTS แพงกว่า UTC แบบ <laughs> มันเป็นไปไหมนะ ไม่มีคนเห็นเลย แล้วทำไมของมันแพงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยฮะ ของมันแพงขึ้นเรื่อยๆเซนต้า150บ๊ายบาย เซนต้า150ขายถึง30ยอดเยี่ยม นี่มันก็จะค่อนข้างน่าเบื่อหน่อย โอ้ยโอ้โห150แพงมาก โอ้ UTC อีกแล้ว200 UTC 200 UTC อยู่200โอ้โห250นะไม่คุ้มว่ะ เอาจริงๆนะ โอเค เราจะไป Trading Plaza กัน เป็นครั้งที่ประมาณ ไม่รู้ดี แล้วทำไมเสียงมันมา หยุด ไอ้ไก่มันมาเกลียด 250แล้วก็ไม่มีตังค์อยู่ดีแหละ 90เหรอ ดูอันอื่นดิ เออซื้อซอไปเยอะเลย นี่แหละยอดเยี่ยม90เราจะไม่ซื้อซอแล้วเราจะหา แดงเลยอย่างเช่นซีนีมาหรืออะไรก็ตามที่มันมี90อะ ใช่90 บาทนั่นแหละ ผมอยากได้เนี่ยไอตัวบูทเนี่ย เราได้โซมันอะ <laughs> สองตัวถ้าเทียบตอนนี้แล้วก็มีสามตัวเลย อู้ซออย่างเยอะเลยอะ คุ้มมากเลย เทรดตัวอื่นได้เยอะนะเอาจริงๆซอมัน ว่าเทรดตัวอื่นได้เยอะมากเลยนะ ถ้าเทียบกับราคาแล้วมันเทียบไม่ติดแต่มันเทรดได้มันโหดกว่า ใช่มันโหดกว่า ฮิวปิด100 gem ก็ห้า90มา โอ้ยอดเยี่ยมเลย เรามีตัวบูทแล้วทุกตัวยกเว้นดีเจของมันหายากมาก แล้วก็เรามีซอด้วยแล้วก็ เรามี UTC แล้วเราขาด UTC อยู่เวอร์ชันเดียว ก็คือ Toxic คลิปนี้สั้นมากเลยนะเนี่ย ให้ตัวเดียว ควรให้ shut up UTC พีหาแรก UTC กับอีกหนึ่งแดง แล้ว UTC อันนี้49,000เนาะ ไม่คุ้มนะผมว่า ลองดูนี่ดิ อันนี้45,000 DPS แบบ ไม่คุ้มอ่ะ เฮ้ย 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 เพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อน เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้ผมเห็นอะไร เมื่อกี้ ผมเห็นอะไร Oh my god เมื่อกี้ผมเห็นอะไร โอเค ผมจะเอาตัวหนึ่งออกเพราะเราไม่ใช่เลย เจ็บเจ็บจะทำมาดูดีไง เออโอเคเดี๋ยวเราพิมพ์แบบ easy จะตัวหาอะไรอ่ะ นี่ชนะ มา เออ โอเค ต่อโอเค อะไร อะไร Shut up. นาย จะ เอออยู่นี่แหละ เรื่องอะไรเนี่ย It took me an hour to ตืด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  with sit box บู และอะไรคือตืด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  We wish I knew about insane block Robux อะไรอะ เปลี่ยนเซิร์ฟเลย อะไร อะไรอะเมื่อกี้อะไรอะ เมื่อกี้อะไร ผมคิดชื่อสโลแกนนี่เหรอเลย คิดชื่อสโลแกนเหรอทุกคน นี่ไง เทรดเกมมิ่งเทรดไปเทรดมา ขาดทุน เย่โอเคทำได้ เทรดไปเทรดมา เอ้ย เทรดไปเทรดมาขาดทุน เย้ มันยืนจ้องอะ โอ้ยคนนี้เลย แล้วเองมาทำอะไร แล้วผมพิมพ์อยู่คนเดียวเลยเนี่ย ขอตัว อะไรเพื่อน เอาจริงนะผมมีทั้งสองตัวนี้แล้วผมไม่อยากได้อะไรมา ไม่ได้อยากได้สิ่งนี้ แบบ โอ้ดูความเกินนะสิ UTC ช็อตกันหรืออะไร ถ้า UTC ผมเอานะมันคุ้มอะ โอเค ขอโทษกับเสียงข้างล่างด้วยแล้วกัน ในตัวก่อน เออ อะไรอะเพื่อน โอ้ คนดูเสียงข้างล่างไปส่งเสียงที่ดูดีจริง เราแสดงก่อนนะอย่าไปเชื่อมันนะไอ้วงล้อเนี่ย เพื่อมันจะมีตัวดีๆแค่ไหนก็ตามอย่าไปเชื่อมันเลยนะ ใช้ประสบการณ์ส่วนตัวเลยอะยอดเยี่ยม อย่าไปเชื่อมันนะ และถ้ามีใครสนใจโอเคจำได้ น่าจบไปกันแค่นี้ เอ้ย <laughs> จบกันไปแค่นี้แล้วกันกับช่วงทอล์กเอ้ย กับช่วงเทรดเกมมิ่งเทรดไปเทรดมาขาดทุน ยอดเยี่ยมสุดๆ บ๊ายบายทุกคน